นี่เลยนะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะกับ isuzu d-max Stealth นะคะ หายากใครตามหาอยู่เหลือแค่คันเดียวที่เพชรยนต์ได้สีดำใส่แม็กนะคะ แล้วก็มี roll bar ให้ด้วย สภาพเดิมนะคะ ราคาดีนะ ราคา 609,000 บาทเท่านั้น ได้เกียร์ manual นะคะ ภายในสวยใหม่กริบนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Stealth นะ Stealth แท้แต่งจากโรงงานนะคะ เป็น Stealth แท้นะคะ ภายในสวย body รถเดิมทั้งคันนะคะ FC ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ตัว Stealth นะคะ rare item แล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ใครสนใจดูคลิปให้จบจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันว่าคันนี้จุดโดดเด่นอะไรมีให้ลูกค้าได้สนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ค่ะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เหมือนเดิมวันนี้จ๊ะจ๋าเปลี่ยน location รีวิวค่ะ มารีวิวที่สาขา 2 ถนนเสรีไทยซอย 95 ติดถนนฝั่งซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ นี่ติดถนนเลย มองขึ้นไปจะเป็นโรงพยาบาลเสรีรักษ์อยู่ฝั่งขวามือเนาะFC คนไหนตามหา isuzu d-max 1.9 ตัว Stealth นะคะ ปี 2018 จุดปี 2019 เกียร์ manual 4 ประตูยกสูง สภาพโครงสร้างเดิมค่ะ ไมล์แค่ 78,000 เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ไมล์ 78,000 ผ่อนต่องวด 12,000 บาท ตลอดอายุสัญญา ผ่อนแค่ 72 งวด ใครอยากผ่อน 84 งวดก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย FC คนไหนสนใจและตามหารุ่น rare item นะคะ ห้ามพลาดคันนี้จ๊ะจ๋าจะพามาชมความสวยความเดิมค่ะ FC เหลี่ยมสันฝากระโปรงตัวรถคมๆนะคะ ตัว Stealth นะคันนี้หน้าหล่อๆเข้มๆนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime running โคมไฟแท้โคมไฟเดิมสวยๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเดิม รายละเอียดโครงสร้างรถเนี่ยเดิมทั้งหมดนะคะ รายละเอียดตัวรถดูได้เลย รถเกรด A แน่นอนค่ะ ผ่านการตรวจสอบ 274 รายการแล้วเรียบร้อยนะคะ ชมนี้เจ้าของเดิมเขาติดในส่วนของกระจกมองมุมอับให้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ถอดออกได้นะคะ เขาก็แค่เอามาแปะเพิ่ม แล้วก็ติดกาว 3M แค่นั้นเอง ถ้าใครไม่อยากได้เอาออกได้นะคะ เพื่อความ ชอบของลูกค้า ส่วนตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กที่เจ้าของเดิมใส่ให้เข้ามานะคะ เป็นแม็กสีตะกั่วนะคะ มาพร้อมขอบ 17 ยางโตโย ดอกยางโล้นแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ความสวยความเดิมตัวกระบอกโช้คเบ้าโช้คเดิมไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงตัดต่อนะ FC นะคะ กระจกพับ มือนะคะ แต่เป็นปรับไฟฟ้า เพราะว่าโฉมนี้เป็นปี 18.19 ไฟเลี้ยวไม่แตกนะ ไฟเลี้ยวไม่แตกไม่ร้าว ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะภายนอก body เดิมๆ มีเบ้านะคะ กันเล็บกันรอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ สีรถเดิมนะคะ บันไดทางขึ้นไม่มีรอยเบียดรอยแตกเลยนะคะ โครงสร้างเดิมสวย แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะเขาใส่ roll bar ให้ด้วยนะคะ เป็น Stealth นะคะ แต่งคล้ายๆตัวกับX Series นะคะ ดูเผินๆเนาะได้ 2 แบบในคันเดียวเลยนะะใครชอบใครสนใจรุ่น rare ก็ทักเข้ามา โทรหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์จ้าจ๋าดูแลเคสเอง มาดูใต้คัสซีกันนะคะ ใต้คัสซีนะคะเดิมๆเดิมทั้งเส้นค่ะ ไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยดัดแปลง ไม่มีรอยแก้ไขพ่นสีทับ ไม่มีแน่นอนนะคะ ล้อแม็กด้านหลังก็เดิมนะคะ FC อ่ะใครชอบแบบนี้นะคะ แนวนี้นะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ที่ให้ดูก็คือโครงสร้างรถนี้ของเราเนี่ยเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้านะ เดิมแน่นอนอ่ะใครอยากได้คันนี้ก็ทักทายเข้ามาไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมๆสวยๆนะคะ มี กล้องถอยให้ด้วยจาก standard โรงงานนะคะ มาพร้อมโลโก้ ZDDI นะคะ ทุกอย่างเดิมหมด แล้วก็รวมในถึง บันไดทางขึ้นนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกรอยเบียดอ่ะมาดูใต้ท้องรถกันบ้าง ใต้ท้องรถสภาพเดิมนะคะ แต่ว่าท่อเจ้าของเดิมเปลี่ยนให้แล้วนะ เอาใจวัยรุ่นเลยนะคะ FC นะคะเพลากลางล้ออะไหล่นะคะ มีครบแหนบไม่มีการเสริมแต่งเพิ่มเติมเพลากลางเดิมอ่ะมาดู liner กันบ้างค่ะ FC liner นะคะเนี่ย liner สภาพเดิมโลโก้ d-max นะ สภาพ liner ไม่ได้ขี้เลวขี้เหร่นะคะ ไม่มีรอยผุรอยขูดรอยขีดนะคะ นี่น็อตเดิม ตัวรถเดิมนะคะ FC ตัวรถเดิมๆใครสนใจโทรเข้ามาค่ะ โทรเข้ามา จัดไฟแนนซ์ง่ายๆค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะจะจ๋าดูแลเคสให้ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะ FC นะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ FC นะคะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมรถเนี่ยเราคัดให้แล้ว ดูภายนอกแล้วเราไปดูภายใน สภาพภายในนะคะ ตัว Stealth นะคะ จะเป็นคันนี้จะได้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ได้เบาะผ้าแต่สภาพเบาะผ้ายังเดิมๆสภาพเดิมสภาพไม่ขาดนะ เพราะว่าไมล์ใช้แค่ 78,000ก็ถือว่าคุ้มนะ ราคาแค่ 609,000 บาทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์แท้ 78,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้เลย เดี๋ยวจะจ่าให้ดูไมล์แป๊บหนึ่งสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บแอร์เย็นตีหน้านะคะ ไมล์อยู่ที่ 79,064 กิโลเมตรนะคะ ก็มีเพิ่มมาอีกประมาณ 10 กว่ากิโล เพราะว่าเรามีการขยับรถบ้างไปรับรถมาบ้างนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอเนนะคะ แอร์สภาพเดิมไม่มีการชำรุดแตกหักนะคะ เกียร์ 6 speed นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะคันนี้นะคะ สภาพคอนโซลตรงกลางสวยนะคะ ระบบ วิทยุ FM เชื่อมต่อบลูทูธระบบสัมผัสใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เดิม ที่เก็บของนะ ตรงคาเขาจะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีครีมนะคะ แต่จะจ๋าให้ดูนะคะว่าความช้ำน้อยเนี่ยน้อยมาก นะคะ เนี่ยโลโก้มันจะมี Stealth แบบนี้นะคะ ทั้งสองประตูเลย นะคะ ประตูด้านหน้านะคะสองประตูนะคะ พวงมาลัยเดิม ไม่ชำรุดไม่แตกนะคะ ไม่หักไม่มีรอยถลอกเลยนะคะน็อตคานเสา A เสา B เดิมนะ น็อตเดิมมาน็อตไม่ขยับค่ะ FC ดูสีแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ แผงประตูสวยใสสะอาดสะอ้าน แผงประตูสวยใสนะคะกระจกปุ่มกระจกออโต้อะไรใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นี่ดูตัวรถเลยนะคะ ตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ นะ สภาพสวยสภาพเดิมค่ะ FC ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะ นี่รอยเม็ดองเม็ดอาร์คสภาพเดิม FC รถคันนี้เดิมแน่นอนนะคะ หลังคา headroom สีดำนะ ลำโพงนะคะ ให้6ทิศทางนะคะ ให้ลำโพงไปเลยนะคะ สภาพที่สวย อันนี้เป็นของเดิมของแท้อ่ะใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ ทักเข้ามาค่ะ ทักเข้ามา กว้างด้วยภายในกว้างสะอาดสะอ้านสวยใหม่เลยนะคะ ภายในสวยนะ สะอาดมากเลยนะคะ สะอาดเนี่ยดูจากรอยนะคะ นี่พักแขนยังไม่มีรอยใช้งานเลย เพราะว่าใช้งานน้อยมากคันนี้ สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ เบาะด้านหลังเดิม มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2เบาะนะคะ ที่วางแก้วน้ำอะไรใช้งานนั้นเหมือนเดิมเพราะเบาะไหมพรมก็ไม่ใช่เบาะ พรมกระดุมนะคะ เราก็ให้ทั้งคันเลยนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะ FC นะ คนไหนสนใจนะคะ อยากได้ทักเข้ามาค่ะ FC ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาชมรถตัวจริง จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ค่ะนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ ใครชื่นชอบ isuzu d-max นะคะ ติดต่อจ๊ะจ๋าเลยเสียงปิดประตูก็ไม่ตกนะ FC นะ เสียงปิดประตูฟังนะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะ เดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ จ๊ะจ๋าสตาร์ทไม่อยู่นะคะ FC รายละเอียดตัวรถเดิมแน่นอนค่ะนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่4ล้อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ภาษีพรบจ๊ะจ๋าต่อให้หมดนะคะ แล้วก็ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 12,000 บาท ถ้าผ่อนระยะยาวสุดก็ 11,000 บาทนะคะสีดำด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่อยากได้จ๊ะจ๋าถอดออกให้นะ ถ้าไม่อยากได้จ๊ะจ๋าถอดออกให้ เพราะว่าเขาเอามาแปะเอากาว 3M แปะแค่นั้นเอง พอแกะออกลอกกาวออกก็ขัดสีก็ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูสภาพเครื่องยนต์ค่ะ FC สภาพเครื่องยนต์นะ 1.9 นะ FC สภาพเครื่องยนต์ไม่มีชนหนักนะ สภาพเดิมนะคะ ดูสีเดิมนะคะ สีตัวถัง สีฝากระโปรงนะคะ สีฝากระโปรง สีตัวถัง สีคานหน้าคือสีเดียวกันหมดนะคะคานหน้าไม่มีรอยแกะรอยถอดนะ สีแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบ รูช่องโหว่ต่างๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ เดิมไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงค่ะ FC นะคะ เนี่ยตัวน็อตเดิมแผ่นเพจเดิมพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะน็อตแก้มซ้ายเดิม ฝากระโปรงเดิมแน่นอนค่ะนะคะ เดิมน็อตไม่ขยับนะ FC นะ ฝาฉนวนกันความร้อนสภาพเดิมทั้งหมด FC คนไหนกังวลสงสัยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจเข้ามาดูรถตัวจริงก่อน เข้ามาหาจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ก่อนนะคะ เบอร์ 063 423 5361 นะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้คันนี้สนใจคันนี้อยากได้เป็นเจ้าของจริงๆก็โทรเข้ามาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถค่อนข้างสวยแล้วก็ใหม่รถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ปกติราคาขายเนี่ยเราขายอยู่ที่ 649 นะหน้าป้าย แต่บอสของเราลดราคาเหลือแค่ 609,000 บาทนะคะอ่ะมาดูรถเลยนะคะเนี่ยไฟ daytime running สวยๆใสๆแบบนี้เลย เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ FC คนไหนสนใจชื่นชอบนะคะ ในตัว Isuzu D-Max ตัว 1.9 Stealth นะคะ ตัว Rare Item นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของอยากเก็บไว้ตรึงราคานะคะ ก็สามารถคุยกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เช่าซื้อกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ